โอเคครับผมก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่องของ Cakexi นะครับ และคลิปวันนี้จะเป็นคอนเทนต์แนะนำสกิลคอมโบที่แปลกใหม่นะครับผมผมยืนยันว่า น่าจะยังไม่มีใครเคยเล่นคอมโบนี้นะครับ หรือถ้ามีก็น่าจะเป็นส่วนน้อยมากๆเลยนะครับ ที่คนจะเล่นคอมโบนี้กัน คอมโบนี้ก็คือสกิลของ ตัวเชนนั่นเองนะครับผมนี่ตัวนี้สกิลของเขานะครับ เวลายิงศัตรูล้มนะ เราจะเด้งเลือดมา หกสิบ หน่วยนะครับ เออเอาใหม่ <laughs> พูดผิด ก็คือเวลาเรากดสกิลนะครับ เกราะเราจะเด้งมา หกสิบ นะครับ ซึ่งเกราะของเราก็จะมีเป็น หกสิบ เลือดก็จะอีก สองร้อย นะครับทุกคน อันนี้ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะ ผมขอไม่อธิบายตรงนี้ก็แล้วกัน แล้วก็เวลายิงล้มมันก็จะรีเซ็ตเกราะอะไรแบบนี้ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับผม ซึ่งตัวนี้เป็นสกิลค่อนข้างดี แต่ข้อเสียคือเขาไม่มีความเร็วนะครับ บางทีเราเราตัว เราอาจจะถนัดการใช้ dash นะครับทัศยะเอาไว้แบบ dash พุ่งยิงอะไรแบบนี้ หรือว่า dash จุกอะไรแบบนี้นะครับผม แต่ว่าถ้าเราเอาตัวเชนมาก็คือเราจะไม่มีความเร็ว ในการทำเกมเข้าทำอะไรแบบนี้นะครับผม ผมก็เลยเอามาคอมโบกับสกิลตัวนี้ครับ นี่เลยดาชานะครับ ซึ่งดาชาเนี่ยเวลาเรายิงศัตรูล้มนะครับผม เราจะได้ทั้งอัตราการยิง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ได้ความเร็วเคลื่อนที่อีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน อ่าแล้วถ้าเรายิงศัตรู down นะครับ มันก็จะรีเซ็ตใหม่นะครับผม ซึ่งคอมโบเนี้ยสองอันเนี้ยมันจะรีเซ็ตใหม่ ลองนึกภาพนะครับทุกคน เรายิงศัตรูล้มปั๊บเกราะเด้งพร้อมกับมีความเร็วเคลื่อนที่ แล้วก็มีความเร็วอัตราการยิงนะครับผม เราก็จะสามารถไหลไปยิงตัวอื่นๆได้เรื่อยๆนะครับผม อืมสองตัวนี้ค่อนข้างที่จะเข้ากันเลยนะ ผมยังไม่ค่อยเห็นที่จะ มีใครที่จะเล่นสองสกิลนี้ด้วยกันนะครับผม ผมก็เพิ่งนึกได้เมื่อกี้เลย แล้วก็ส่วนต่อมานะครับ ผมจะเพิ่มเป็นความถึกนะครับผม โดยการใช้ลูกูเอต้า ในส่วนนี้ทุกคนจะเปลี่ยนเป็น สกิลของ เอ้เขาเรียกอะไรนะอันโตนิโอก็ได้นะครับผม แต่ว่าผมรู้สึกว่าลูกูเอต้าค่อนข้างที่จะคุ้มกว่านะครับผม ถ้าใครคิดว่าตัวเองขาแข็งๆอ่ะไม่ค่อยไม่ค่อยตายบ่อยก็ใช้ลูกูเอต้านะครับอืมเพราะว่าลูกูเอต้าถ้าสมมติเราตายแล้วเพื่อนชุบมาใหม่นะครับ เราจะต้องเก็บ stack ใหม่นะ ส่วนอันโตนิโอไม่ต้องเก็บนะ แล้วก็ต้นเกมสามารถมีเกราะได้เลยนะครับ โดดลงพื้นมีเกราะได้เลยนะครับ โอเค ส่วนต่อมานะครับ ตรงนี้ผมใช้จัสตินนะครับ ทุกคนจะสามารถเปลี่ยนแทนเป็น ในส่วนของโจตาก็ได้นะครับผมอืมเวลาเราสกิลโจตาเนี่ยเวลายิงล้มเลือดก็จะเด้งนะครับ ซึ่งบวกกับสกิลของเชนนะครับ เชนก็เกราะเด้งเลือดเด้งเพิ่มอัตราการยิง แล้วก็ อะไรนะ เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่นะครับผม ซึ่งมันจะค่อนข้างที่จะเกรียนนะครับผม ถ้าใครที่พลิ้วๆอยู่แล้วศัตรูยิงไม่ค่อยโดนเนี่ยผมแนะนำให้เอาโจตานะครับ ส่วนที่ใครที่แบบว่าชอบแลกชอบวัด damage นะครับ ผมแนะนำให้เอาจัสตินไปนะครับผม ซึ่งจะลด damage เกราะ damage กระสุนที่เขาทำต่อเรานะครับ จะทำให้เกราะเราลดช้านะครับผมอืมเอาไว้กันพวก ไคลอสได้ไม่มากก็น้อยนะทุกคน ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันสำหรับคอมโบในวันนี้ที่ผมจะแนะนำทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปเลยนะครับ อ่าทุกคนตอนนี้ผมก็สุ่มทีมมานะครับ เฮ้ย สุ่มแชมป์โลกแบกด้วยคอมโบสกิลใหม่นะครับ จริงๆก็ไม่ใช่ skill ใหม่หรอก แค่เป็น combo ใหม่ของผมเองนะครับ ที่เพิ่งนึกได้เมื่อกี้เลย เอ้ย หอนาฬิกาไม่มี จริงๆนี่ผมชอบเล่นเชนนะ ชอบเล่นตั้งแต่สมัยที่มันยังเป็นเลือดแล้วไม่ใช่เกราะนะครับทุกคน
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
ก็มีตัวหนึ่ง แต่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างช้า อย่างเช่นแบบว่าเรากด skill แล้วเราวิ่งเข้าไปหาศัตรูใช่ไหม โอ้โห กว่าจะวิ่งไปถึง <laughs> มันมีความรู้สึกแบบนั้นนะ ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะเป็นแบบผมนะ เอ้า นึกว่าลูกซองยาวชิบหายแล้ว สไน ดีนะลงตัวเดียว
ได้ปืนแล้ว
อ่า เวกเตอร์ เวกเตอร์คู่ต้นเกมน่าจะไหวอยู่นะ เท้าขึ้นตรงเพื่อน ตรงไหน หลัง ice wall เหรอ โอ้โห ปาดวืด สวยกว่าเพื่อน โอ้ ขาดไปอีกประมาณสองเม็ดนะ เฮ้ย เขินเลยช็อตนี้
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
<laughs> กระโดดปาดวืดนะ วางเป้าไม่ถูก เอาใหม่ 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 เมื่อกี้ขนาดกดเกาะยังล้มอ่ะทุกคน ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยถูกกับเวกเตอร์นะ บางทีชอบคิดว่าปืนมัน bug อะ แต่จริงๆมันไม่ใช่หรอก เอาเรียบร้อยแล้วตรงนั้น ทำไมทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงนึกเล่น skill นี้นะ ผมแค่นั่นแหละ เล่าไปเมื่อกี้ แล้วมันก็นึกว่า เอ๊ะ แล้วมันมี skill อะไรที่มันสามารถทำให้เชนเนี่ย มันวิ่งไวได้ไหมนะ ผมก็คิดอยู่ แล้วก็ทีแรกนึกออกก็คือลูน่า เชนเล่นกับลูน่านะครับ แล้วใช้ลูน่าเล่นพวกปืนลูดนะ ลูน่าเล่นปืนลูดเนี่ยใครเล่นนี่จะรู้เลยว่าเวลาลูดใส่ศัตรูอะอยู่ๆแล้วมันจะวิ่งเร็วมากเลยอะ แต่ก็เลยนึกออก เอ้ย มันมีอีกตัวหนึ่งนี่ ยิงดาว ศัตรูวิ่งเร็วด้วย แล้วก็แบบปิ๊งไอเดียเลย มันวิ่งอะไรนะ มันยิงดาวเหมือนกันนี่หว่า skill แค่นั้นเป็น skill กด ส่วนอันนี้เป็น skill ติดตัว อืม ก็เลยลองเอามาเล่นดู ทีแรกลองเอาไปลงโหมดโซนฟรีสไตล์ครับ โคตรเกรียนเลย เอาจริงๆ เกรียนจัด ทุกคนต้องลองไปเล่น combo นี้ในโซนฟรีสไตล์นะครับ ยิงแล้ววิ่งเร็ว อัตราการยิงก็ลั่นชิบหาย แล้วในโซนอ่ะ คือเกาะแค่เวลสองกันอ่ะ โดนผมยิงตายอย่างอย่างเดียวเลย ไป เกมนี้ตึงอยู่มั้ง ต้นเกมเหลือ สี่สิบ กว่าคน แต่เซต combo นี้ผมแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคน อาจจะเล่นปืนลูดก็ได้นะครับ เหมาะกับปืนลูดนะ แล้วก็ไม่เหมาะกับปืนที่กระสุนน้อย พวกปืนชาร์จกระสุนน้อย อย่างเช่น ลูกซองใหม่นะครับ ลูกซองใหม่นี้ไม่เหมาะเลย แล้วก็ ถามว่าไม่เหมาะ ไม่ใช่ไม่เหมาะดิ แค่อาจจะใช้ไม่คุ้มที่สุดนะครับ เพราะว่าดาชามันจะบวกอัตราการลั่นใช่ไหม แต่ว่าไอ้ลูกซองใหม่มันมีแค่นัดเดียวอ่ะ มันก็เลยดูไม่คุ้มเท่าไหร่ เอาเป็นพวกลูกซองยาวก็ได้ โทก้อน หรือว่าแม็กเซเว่นก็ได้นะครับ ผมรู้สึกว่าจะคุ้มกว่านะ แต่ก็แล้วแต่ใครถนัดนะ ถ้าคิดว่าลูกซองใหม่ก็เน้นเอาแค่แบบความเร็วเคลื่อนที่เอาก็ได้นะครับผม แล้วแต่ความถนัดนะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
มีหนึ่งตัวนะทุกคน
ขอของหน่อย
โฮชิโนะ เฮ้ยมีคนเช็คฝั่งนู้นอ้าวไม่ใช่หนึ่งตัวละ อุ้ยเต็มตี้เลย เดี๋ยวเราอ้อมแล้วกันนะครับ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เข้าเกราะ ชิบหายละเพื่อนดาว
พบศัตรูแล้ว
เอาออกมาแบบนี้สวยเลยร้อย เอา โอ้ยโดนลัดคุณตี้เหรอ
ขอบคุณนะ
โอ้กระสุนหมดซ้ำไม่ทัน วันนี้วันอะไร หมายถึงวันอะไรของผมวะเนี่ย ยิงดาวไม่ได้คิวสักตัวเลย มากดเชนเลย เอ้า หมดตี้เลยเหรอ โอ้โหเสียดาย เสียดายคิวเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปซื้อประตู กุญแจคลังแสงก่อนดีกว่า ถ้าผมได้เกาะสี่นะผมว่าผมหนาปึ๊กเฮ้ยเมื่อกี้เห็นแวบๆนั่นไง
ไปที่คลังแสง ช่วยด้วย
โอ้ยกระทะหลังเข้าอีก โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็น
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ตัวนี้ต้องเอาให้ตายนะครับ เฮ้ย ไม่ล้มเฉยเลย แดงแป๊ดขนาดนั้น ต่อสามสวย เขาดันมาปะหรือว่าออก มาครับทุกคนตอนนี้เกาะฟ้าของผมน่าจะ สองร้อยเจ็ดสิบแล้วมั้ง ถ้ากด skill อีกนี้ก็สามหลอดมีให้เห็นนะครับอุ้ย เฮ้ย มันจะอืดเกินไปละ โอ้โห งงเลย ผมยิงไปเยอะมากเลยนะเมื่อกี้ ไปดีกว่าทุกคน เปิดคลังแสงกัน เห็นเพื่อนคิวเมื่อกี้
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
มา ขอเกาะสี่ก่อนก็แล้วกัน บอกเลยว่าหนาปึ๊ก เกาะสี่จัสติน แล้วก็โล่อีกนะครับ โล่ฟ้าอีก เฮ้ย เพื่อนเอาอีกแล้ววะ เกินไปเป้า เก็บเหรียญก่อนแล้วกัน เฮ้ย ไม่ตาย ไม่เข้าหัวเลยอะ ซากุระ อืม อึดจังวะ
skill cooldown อยู่ ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เรียบร้อย มาครับ สี่คิว ขึ้นพีคเลย ผมว่าพีคน่าจะมีตัวแหละ ถ้ามีซากุระอยู่ตรงนี้ เพื่อนเขาอาจจะอยู่พีคก็ได้ มีปะ เฮ้ยมีคน ยิงเห็ดนะครับ มีคนสแกน เฮ้ยเสียงเท้าด้านขวา แดดออกไปแล้ว เสียงเท้าด้านซ้าย มาเลย อุ้ยล่วง อุ้ยมีตัวเนี้ย อุ้ยดาวสวยเลยแบบนี้ไหลได้ นั่นไง ลูกซองควงยิงไม่ทันอ่ะผมไวเกินอ่ะ เฮ้ยอีกตัว อุ้ยไม่ตาย เจ็บมาก มาดี รอดเพราะเกาะ ไม่มีเกาะนี้แห้งแน่ ปัญญาก่อน
พบศัตรูแล้ว
หนึ่งเก็บสี่จริง มีให้เห็น กดหน้าหน้าบึ้งหน้างง โหดจัดช็อตนี้ทุกคน สี่ตัวเอาไม่ลงอ่ะ มีแต่คนยิงไม่ทันนะสังเกตดีๆนะ คือแบบผมวิ่งไปข้างหลังเขาแล้วอ่ะเขาเพิ่งจะลั่นไกลเองอ่ะ
ไปที่คลังแสง
เกินไปนะช็อตนี้แอบมันอยู่นะครับคอมโบนี้มันไวดีอ่ะมันยิงแล้วมันไหลอ่ะ
ของอยู่นี่
ถ้ามีเพื่อนอยู่ด้วยนะผมบอกเลย เขาเรียกว่าอะไรนะแทบจะอมตะ <laughs> ถ้ามีเพื่อนแบบว่าเป็น skill mark จุดอ่ะ เออมีอยู่ครั้งหนึ่งผมเอา skill อะไรนะยิงดาวแล้วมันจะขึ้นจุดศัตรูรอบๆอ่ะผมลองเอามาเล่นแล้วนะครับแต่ว่า
พบศัตรูแล้ว
รู้สึกว่าตัวค่อนข้างบางนะ <laughs> ตัวผมค่อนข้างบาง ก็เลยไม่เอามานะเฮ้ย ใครยิงอ่ะ เจอละ ลวง นายจะมาหล่อยเพื่อนเราแบบนี้ไม่ได้นะเฮ้ย โอ้ของโคตรน้อยเกิดใหม่ปะเนี่ย เดี๋ยวจัสตินหมดเดี๋ยวเป็นเรื่องนะครับทุกคน เดี๋ยวมันจะไม่อึดนะ เห็ดกับอินเฮเลอร์กับไอ้เขาเรียกว่าไงสายฟ้า ถ้ามีสายฟ้าด้วยนะผมบอกเลยว่าโคตรไวนะทุกคน ไวจัด ยิงดาวปั๊บบวกบวก skill ความเร็วอะ บวกสายฟ้านี่ ปรืดปรืดเลย เอ้ามีคนโดนกับระเบิดผม อุ้ย ชุบก่อนดีกว่า ผมไม่ได้ว่ะ มาเยอะเกินเสียระเบิดละ บังไปโยนวืดไป โอเคดาวหนึ่งมาครับความเร็วเคลื่อนที่ผมมาแล้วอัตราการลั่นก็มาแล้ว มาดิตัวนนเข็มชุบ ไม่ต้องเกิดไม่ต้องลุก เสื้อขาวสุดหล่อว่าไง ว่าไง เห็นไหม <laughs> ยิงวืดอีกแล้ว มาดิ หมดตีไป หนึ่งลุมสามมีให้เห็น <laughs> แล้วเลือดผมแทบไม่ลดเลยอ่ะ เอ้ย ก็ลดอยู่แต่หมายถึงแบบ ถ้าเทียบกับสาม สามคนมันลุมขนาดเนี้ย แต่เลือดยังแบบดูเหลือเยอะมากเลยอ่ะ น่าจะร้องกันอยู่อะแบบอึดจังวะอะไรเงี้ย โคตรเกลียนเลย เข้าวงก่อนทุกคนไม่ไหวละ เหลือสิบห้าคนนะ อุ้ย ชุบไม่ได้แล้วนะ วงแรง โอ้ยไม่เข้าหัวเลยเฮ้ย ซากุระอีกแล้วเหรอ คนดีคนเดิม ขอยอกหน่อย โอ้ย เอาหน่อยซากุระ คมปะเนี่ย กด skill ได้แค่ตัวเดียวเอง จริงๆนี่ skill นี้ผมอยากกดตอนที่แบบโดนลุมมากกว่านะ แต่ว่าไม่เป็นไร เอาชัวร์ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพลาด ข้างล่างเหรอ เหลือสิบเอ็ดคนละ โดนสแกนนะ เดี๋ยวกลับไปเล่นข้างบนดีกว่า วงมันขึ้นข้างบนนะทุกคน อุ้ย ชิบหายโดนเปิดโดน อยู่อุ้ยข้างหน้าเลย
พบศัตรูแล้ว
อุ้ย สามคน ตายแน่เลยผม โอ้โห เรียบร้อย skill ไม่ติด <laughs> skill ยัง cooldown ไม่เสร็จนะ โอ้โห เพื่อน เพื่อนนั่ง โอ้โห ลุงงี้ไม่ลงมาหาละ นึกว่ามีตัวข้างล่างนะ ลุงงี้ผมขึ้นโรงพยาบาลรอละ
ขอของหน่อย
เสียดายว่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอ้ย เวอร์จัด สองหัว เอาดาว โดนไหนอะ เฮ้ย บ้านแอล คนนี้น่าจะไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ผมว่า ฝากเพื่อนเอาหน่อยแล้วกัน เหลือแค่นิดเดียว อุ้ย เกาะแตกเลย เหลือห้าคนไม่รวมเพื่อน ไหวไหวแบบนี้ แต่เสียดายว่ามันน่าจะเป็นผมอะที่เหลือ จะเก็บสี่กดเชนเก็บสี่อีกรอบนึง เสียดายว่ะ
ขอของหน่อย
มาดูนะครับว่าเพื่อนของเราจะทำยังไง ตอนนี้ไม่มีเกราะด้วยนะครับ ทุกคนดู damage ไอ้ตัวนั้นมันยิงผมดิ เอ้ยไม่ใช่ อันนั้นผมยิงเขานี่ว่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยวืดวืดวืด วงบีบแล้ว ยังไง เฮ้ยจะเอ๋ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตั้งไอ้วอ แบบนี้ แดดเข้าโรงพยาบาล แต่มีตัว มีตัวดัก มีตัวยิง โดนโทก้อนตามหลังผู้หญิงเสื้อเหลืองเขาเหมือนจะแค้น เขาตามรัวๆ เขาตามไม่พัก เรียบร้อย โอ้โห สามตัวเลยนี่ว่า ที่สองเหรอ เฮ้ย ก็ได้อยู่ ที่สอง เฮ้ย กดผิด นี่ ประมาณนี้ก็แล้วกันทุกคน สิบสามคิวนะ เสียดายมากเลย ผมไม่น่า ไปกดเชนใส่ตัวซากุระที่มันมีตัวเดียวเลย <laughs> เสียดายว่ะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับผม ทุกคนสามารถลองเอาคอมโบนี้ไปเล่นได้นะครับ คิดมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์บอกนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ